ครับ สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ติดตั้ง indicator จนครบสมบูรณ์ครับ จากตัวแรกที่เป็น moving average นะครับ moving average ก็คือมีเส้น ห้าสิบ สองร้อย เส้น ห้าสิบ คือสีน้ำเงิน สองร้อย คือสีเหลือง แล้วก็เส้น alligator สาม สาม เส้นนะครับ สาม เส้นเรียง ถ้า สาม เส้นเรียงเป็นกระแสน้ำเนี่ย อย่างเช่น ยกตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้ากระแสน้ำเรียงแบบนี้ เรียงตัวสวย มันก็จะเป็นขาลงที่สวย ถ้าเรียงตัวเรียงตัวขาขึ้นเป็นแบบนี้ก็คือขาขึ้นที่สวย ยิ่งค่าเฉลี่ย หรือ alligator เรียงตัวเป็นรูปพัด เรียงตัวเป็นรูปพัด จังหวะที่เป็นรูปพัดเนี่ย จังหวะนี้บานออกบานออกเนี่ย จังหวะนี้จะวิ่งแรงครับ วิ่งแรง นี่คือจังหวะของการเล่น จังหวะของการใช้ จังหวะที่ alligator มันโค้งงออย่างนี้ ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นได้ ก็ต้องระวัง อันนี้ก็ เอ ดี เอ็กซ์ ก็รู้แล้วนะครับ ตัว เอ โอ นี่ผมใช้แทน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็มี Sto แล้วก็ ซี ซี ไอ วันนี้ก็จะมาแนะนำ indicator อีกตัวหนึ่งคือตัว Ichimoku Ichimoku ครับ จริงๆแล้ว Ichimoku เนี่ยผมก็บวกกดบวกนะครับ Ichimoku จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ทุกเส้นนะครับ จริงๆแล้วผมใช้แค่ก้อนเมฆ ก้อนเมฆสองสี นอกนั้นผมก็ไม่ใช้ เพราะเส้นเทนกังกับคิจุน ตัวเนี้ยมันคือเส้นค่าเฉลี่ยเหมือนกัน เป็นค่าเฉลี่ย ห้า ห้า กับ เก้า หรือไงเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ อ่า ช่างมันนะ ผมถือว่าเป็นค่าเฉลี่ย ผมไม่ใช้ ไม่ใช้ผมก็ตั้งค่าเป็นสีดำ เป็นสีดำ แล้วก็อัพก้อนเมฆขาขึ้น เป็นสีเขียว ก้อนเมฆขาลงเป็นสีแดง นี่ครับ แล้วก็ Chikou span Chikou span เนี่ย ถามว่าสำคัญไหม ก็สำคัญครับ แต่ผมไม่อยากให้กราฟมันเลอะเกินไป เยอะเกินไป ผมก็เลยตัดมันทิ้งไป เป็นสีดำ ก็เลยใช้สีอยู่แค่นี้ นอกนั้นก็ใช้ default เอ่อ ต้องใส่ fill นะครับ fill เติมสีให้ก้อนเมฆให้มันไม่ใช่เป็นตาราง แต่เป็นสีทึบ กดตกลงครับ นี่ครับก้อนเมฆ ผมก็ใช้แค่ก้อนเมฆสีเขียวสีแดง เมื่อไหร่ที่มันอยู่เหนือเมฆก็เป็นขาขึ้น เมื่อไหร่ที่มันอยู่ใต้เมฆก็เป็นขาลง เห็นไหมครับ เป็นขาลง เมื่อไหร่ที่มันทะลุก้อนเมฆขึ้นมาเป็นขาขึ้น ก็ confirm ขาขึ้น อาจจะมาเจอเส้น สองร้อย ก็ลงนิดนึง แล้วก็ขึ้นต่อ นี่คือ ก้อนเมฆนะครับ เมื่อไหร่ที่อยู่เหนือเมฆก็คือขาขึ้น อยู่ใต้เมฆคือขาลง นี่ครับ จริงๆมันจะมีเส้น Chikou Span ที่ confirm trend อีก Chikou Span มันเป็นเส้นอดีตค่าเฉลี่ย ที่มันย้อนอดีตไป ยี่สิบหก แท่ง ยี่สิบหก แท่ง เมื่อค่าเฉลี่ยมันตัดก้อนเมฆ ก็ถือว่า confirm ขาขึ้น อันนี้ก็ก็ไม่อยากให้มันยุ่งยากครับ ก็เลยใช้แค่ก้อนเมฆสองสี สรุปผมใช้แค่ก้อนเมฆสองสี ตัวอื่นผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆให้ใช้แค่นี้ ทีนี้มันมีเทคนิคพิเศษอยู่นิดนึงตรงที่ว่า เมื่อไหร่ที่ มันอยู่เหนือเมฆ กับอยู่ใต้เมฆเห็นไหมครับมันก็ชัดเจน แต่เมื่อไหร่ที่มันคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่กับเมฆก็คือ sideway หรือไม่ก็ เพื่อนๆจะเห็นครับบางช่วงบางจังหวะ เรามาดูจังหวะนี่ครับ จังหวะที่มันอยู่ในเมฆ เอ็ม ห้า อาจจะไม่เห็นไม่ชัด หรืออาจจะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเทรน ก็เลยเห็นไม่ชัด ช่วง sideway มันจะมีช่วงจังหวะ sideway อยู่ครับ นี่เห็นไหมมันทะลุเมฆลงมา ทะลุเรียงตัวสวย ทองจะลงอีกยาวครับ ทองจะลงอีกยาว เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ครับจังหวะเมฆ เมื่อไหร่ สิ่งที่ เทคนิคที่จะใช้ในการใช้ก้อนเมฆคือ เวลาที่มันชนขอบเมฆ ชนขอบเมฆมันก็จะลง ชนขอบเมฆข้างบนก็จะลง ชนขอบเมฆล่างก็จะขึ้น ชนขอบเมฆบนก็จะลง เมื่อไหร่ที่มันอยู่ในในเมฆนะครับ ในเมื่อไหร่มันหลุดจากเมฆแล้ว หลุดจากเมฆแล้ว เน้นย้ำนะครับ หลุดจากเมฆแล้ว หันหลังให้เมฆ หันหลังให้เมฆ มันก็จะลงยาว วิ่ง วิ่งตีจากก้อนเมฆครับ จะยาวและแรง เทคนิคมีอยู่แค่นี้ครับ การใช้ก้อนเมฆ เมื่อไหร่ที่มันทะลุเมฆแล้ว จังหวะที่ทะลุเมฆ ก็มันก็จะวิ่งนะครับ ก็จะวิ่ง นี่ครับ ทะลุเมฆ มันก็จะเป็นขาลงชั่วคราวตรงนี้ แล้วก็เป็นขาขึ้น คือทะลุเมฆไปแล้ว เมื่อไหร่ที่มันอยู่ภายในก้อนเมฆ ตอนนี้มันชนเมฆแล้วขึ้นนะครับ จะมีบางจังหวะนะครับที่มันอยู่ในก้อนเมฆ อยู่ในก้อนเมฆเนี่ย จะชนขอบเมฆแล้วก็จะขึ้น มีบางครั้งถ้าใช้ก้อนเมฆบ่อยๆ ช่วงหลังมาผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ดูแล้วมันเยอะเกิน ก็เลยเลยเพื่อนๆทักมาดูไม่ดูไม่เป็นดูแล้วมันงงๆ ก็เลยลบก้อนเมฆออก แต่แต่ก่อนนี้ผมใช้ก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆพอเวลามัน ชนขอบเมฆล่างก็จะเด้งขึ้น ค่อนข้างจะ ชัวร์ ค่อนข้างจะชัวร์นะครับ ชนขอบเมฆบน แล้วก็จะลง นี่ครับชนขอบเมฆบนแล้วก็ลง บางทีเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า มันคุกคิกคุกอยู่ในก้อนเมฆขอบเมฆปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยไม่ไปไหนเลย จนหลุดก้อนเมฆหลุดขึ้นหรือหลุดลง อันนี้คือหลุด จากการ sideway โอเคครับ ก็มีอยู่แค่นี้ครับเทคนิคการใช้ก้อนเมฆ แต่หลายคนอาจจะ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ ผมก็เคยใช้อยู่แล้วก็ถือว่า เป็น indicator ที่ค่อนข้างจะตรงเหมือนกัน ตรงแล้วก็ใช้ดีครับใช้ดี เพียงแต่ว่าผมช่วงหลังมาผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ก็ก็สลับกันไปครับ เพราะว่า indicator มันมีหลายตัว ก็ดูตัวอื่นไปแทน โอเคครับ สวัสดีครับ